ที่ต้องมี
แม่นี่ ได้ทีขี่แพะไล่เลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แท่งชนะนะครับ จะต่อก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยน เอามาตกลงท่านครับครั้งที่สี่แล้วนะครับเลือกใครครับ
ครับแกงส้มครับ
เอาละ อ่ะ พร้อมนะฮะ
ครับบ๊ายบาย
ขอเท่งอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เหมือนมันหยามอ่ะ
มาที่สมาธิ
ทักทายเลย
มีเหรอ
มันจะไปทำแบบเขาทำไมล่ะพี่ เออน้องเขาทำไปแล้ว
โดง ทำหน้าข้างหลังเราเจอกันเดินสวนๆก็ไม่ต้องทักก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้คนรู้จักกันพี่
เออ
เริ่มครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบาย ตรงข้ามนะฮะกลับมาเป็นเท่งครับ เริ่มครับ
เมื่อกี้ที่ถูกเหรอ
ถูกครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นเริ่มครับ
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
สวัสดีคุณก็ต้องบ๊ายบายดิไปทำอะไรเนี่ย
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
มองไม่ได้นะครับ
โหน่งนะคะได้ไปสามครั้งค่ะ
โดมครับ
โอ้มาครับ
โดมเลย
เลือกเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วกัน พอพร้อมแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะครับพร้อมครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ลองโดนได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ ข้อที่สอง เท่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนั้น ไอคนนั้น วันนี้แหละ
จริงๆหม่ำต้องมาให้พี่ติวแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
สวัสดีคุณบ๊ายบาย อะไรเฮ้ย นึกจะมาทักอีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้กูเลย
เริ่มครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
ถูกต้อง ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ่าเล่นกับใคร
โดนมาอีกครั้งแล้วนะฮะเลือกใครครับ พี่โหน่งนะ
อ่า
อะไรเจ้ยอะไรเจ้ย
อ่า
นี่น้องเขาสิ
พร้อม เริ่มครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะครับเริ่มแล้วอยู่ที่โหน่งนะจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะฮะ
พวกนี้
ไปครับ
ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ โดมนะครับ เริ่มครับ ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องเลยครับ
ได้ไหม อย่างนี้ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องเลยครับ
อ่านี่ยังไม่ผิดเลยนะได้มาสามต่อไปครับใครครับเท่งนะฮะ
อาจารย์ดีจริง
ต้องหั่นครับ
เออ ไม่ต้องมาติวก็รอ
โอ้ไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้เขาเลย กำลังสนุกเกมนะไอ้นั่นก็นั่งเครียดคนเดียวนะฮะ
เขาคิดอยู่เขาเลียงอยู่เขาเลียงอยู่ไปชนกันนะรับ
เชฟบะ ตับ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  ตับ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 
มาแล้วมาแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะจะทำห้าคะแนนเต็มไหมเริ่มครับ
ตับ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 
เชบะเออ เชบะ กลับมาแกงส้มครับ
ช้างกูอยู่ไหน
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 ช้างกูอยู่ไหน ต่อรองได้สี่ยังถือว่านำมาแยกสามคนเลยฮะนุกกี้ครั้งที่หนึ่ง
เออลุย
พี่ดง
เออ
จ็อกกี้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่
เอ้ยแล้วแหละ
โอ้โห โอ้
เชฟบะ
ตับตับตับ ตับตับตับ ไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งแล้วนะครับครั้งที่สองเลือกครับ
มาดีกว่าพี่มาดีกว่า
มา
ถูกต้องเลยครับ
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดี
ความสดชื่นดูครับ กลับมา
ช้างกูอยู่ไหน
ตับเอ้ย ตับเอ้ย
ต่อซ้ำคนก็ได้หรือจะเปลี่ยนตัว
ให้ให้พี่เขาลองสนามบ้างดีกว่าครับ พี่เป็นคนถามพี่ไม่ต้องกลัว
ฝ่ายถามไม่ต้องกลัว
พี่เป็นคนถามพี่ต้องลองบ้าง
อ่า
เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนี่
เอาให้ได้
ระหว่างโง่กับงั่ง
หายนะครับจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะครับไป ตับตับตับ เชฟ เชฟมาแล้วครับเชฟมาไป
เฮ้ยชนะ
ตับตับตับ เชฟ ชนะนะครับเอาสามแล้ว
สามแล้ว
ใจเขาต่อเปล่า
ต่อต่อต่อ
ให้ต่ออีก
ต่อต่อ
อ่าคุณหม่ำเริ่มนะครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะแล้วเราถูกก็ผิดเนี่ย ครั้งที่สี่ไม่รอดเหลือสุดท้ายนะฮะ
สุดท้ายละ
มา
หั่น ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหน
อ่า โอเค
ถูกต้องนะคะ เอาไป
ช้างกูอยู่ไหน
ตับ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 
เชฟ
ตับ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 
ช้างอยู่ไหน
ถูกต้องแล้ว เรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้ว สีแดง
แกงส้มได้สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนะครับ
สรุปคะแนนในรอบนี้คุณฮั่นศูนย์คะแน
ศูนย์คะแน
น
น
และแกงส้มหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
และโดมหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น
แล้ว
อ่านี่ใครดูหน้าใครอยู่หลังอ่า เฮ้ยเห็นไหมลูก ยังยืนดูนั่นแหละ บอกกูมองขันกูไม่ดีอ่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้
ผมจะให้ยืนบนนี้แต่ว่าโยนไฟดีกว่าสามอันโอ้โห
ใส่ไป ใส่ครับตั้งจิตดีๆนับหนึ่งสาม อีกทีอีกทีอีกทีเอา
ผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ขนมปีกไก่อาโทริรสปลาหมึก